สวัสดีค่ะวันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครก มาอยู่กันที่แทมแทมแทม บ่อตกปลาโยชิค่ะมื้อนี้น้องอ้อยสิมางุ่มหอยค่ะพี่น้องคะเอาพี่สาวมาเป็นตากล้องนำพอดีพอดี เจอ เจอเซียนเซียนทั้งหลาย <laughs> เด้อ
มาสุค่ะ
มาเลยค่ะ อ่ะเข้ามาบ่อตกปลาโยชิแล้ว เอาลุงเด่น
มาสุค่ะ
สวัสดีค่ะมาพอ
คลิปตอนนี้
อะไรนะ
มาสุค่ะ
ไม่สูงค่า
มาสุค่ะ
ไปอยู่กับไทยใหญ่
ไปอยู่กับไทยใหญ่มาหลายหลาย้วัน
โอ้โอ ไปอยู่ไทยใหญ่
อ่า
ได้ภาษามาด้วยเนาะ
จ้า น้องอ้อยมาทำอะไรครับวันนี้
อืม
ลองไว้หอยใหญ่ชิมางุ่มหอย
อืมมาขออนุญาตอันบอโยชิจ้าสิมางมหอยค่ะงมหอย
อ๋อ ทำอะไรกินดีเนาะ
บออ่าเห็นโยชิบอกว่าหอยที่นี่ใหญ่ใหญ่
ก็เลยตามมาดู
เลยตามมาดู
หอยหอยยังไง
อ่า
หอยยังไงบอกให้มันจบ
<laughs> อ๋อหอยขม
หอยมันเตี้ยกันเออหอย
เออวันนี้สิมางมหอยขม
หอยขม จ้า
รักก็จูบไม่รักก็จูบเหมือน
อืม
เออ
รักก็จูบไม่รักก็จูบ
เอามาเผื่อด้วยนะจะแกงพรุ่งนี้เช้า
เอ้า
ยี่สิบลูกว่ะ
อันนี้แต่งตัวชุดมางมหอยเลยครับเนี่ย
ค่ะนี่ชุดนี้เลยเดี๋ยวท่านผู้ชมยังไม่เห็น
วันก่อนก็เจอ เจอที่นุ่นก็งานพ่อขุนก็ชุดนี้ใช่ไหม
<laughs> งานชุดหากินชุดหากิน เอ้ยค่ะเดี๋ยวอันเดี๋ยวน้องอ้อยเป็นสิเป็นงมหอยละเดี๋ยวมาแอบมาเบิ่งเมนูลุงเด่นกัน
ไหนไหนต้องให้ นี่นี่นี่วิธีหมักปลา
โอ้โห
หมักปลา
อุ้ยอันนี้เมนู
ยังไม่คิดไม่ออก
อ๋อ <laughs> นึกว่าเมนูคนเฒ่าหันมีพักมีอย่างมีป่าโอ้ป
มีมี
ว่าม้าม้านั่งเฝ้าไว้ให้แล้วนะ
าดข้าวแจ่โอ้ข่าตะไคร้โอ้
นี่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 ของอร่อยอยู่ตรงนี้
ย
นี่
ปลาแดก
อุ้ยเนี่ยยังกินอุ้ย
นี่ลำอันนี้ลำกับนา
<laughs> โอ้ย
มาก ต้มแกงผักละผักเคี้ยว
มัก
กินกับนอคากินกับผัก
ปึ้งขนาดเนาะ
นี่น้ำปูฮะ
อ่าเดี๋ยวจังสิกลับมาลักเบิ่งเมนูลุงเด่นเดี๋ยวน้องอ้อยสิไปงมหอยกันเอามาแจมน้ำ
เดี๋ยวจะนึ่งข้าวฮ้อนๆ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเตรียมของไว้รอเดี๋ยวมากินข้าวนะ
จ้า จ้า โอเคค่ะ
วันนี้อร่อยแน่นอนนี่เพราะว่ามีตัวใหญ่ไงต้องรอไปดูด้วยกัน
อืม โอ้โห
โอ้ปลาควาคือตัวน้อยแต่เนอะ
โคหน่อยโคหน่อย
อันนี้เป็นโด
นะขอตัวกันเด้อลุงเด่นไปละไปงมหอยละไปแล้วไปแล้ว
ปลาโดปลาโด จ้า
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ <laughs> ทำมิวสิกอีหยังอยู่นี่ผู้เดียวเนาะเซียนคม ฮะ บอกว่าได้มันบ่ค่าทายมันบ่จ้าอ่าหนูอ้อยขออนุญาตไปงมหอยกันเด้อ
อืมเป็นแต่ไปงมซอยแท้ มักมักตัวหอยเนี่ยไอ้
<laughs> เออของแม่มเนาะเผาบ่โทษที ยังบ่หูหูมักแต่ทางลงอยู่นี่ กวนน้ำนี่มันกวนอ้ายป่ะนี่
บ่เป็นหยังเอาเลยตามสบาย
โอเคไปเนี่ยมาทางผีกัน เซียนคมกับตกปลาจ้ะ
ไอ้ขี้หยัง
หื
จะว่าเป็ดกับบ่แม่น
ทางมาทางผีมาไกลๆอยากอายคนงมบ่ได้สิอยากอายหมู่ ปูนไปทางผุน
อ๋อขี้ห่าน
ไหน
เห็นท่าน้องอ้อยท่าสวยๆกับเดี๋ยวถ้าจับตาเบิ่ง
บ่บอกน้องตังแก้วดำมานำเนาะ โอ้ยบ่คิดว่าสิได้มาลงน้ำเลิกปานนี้ อ้าเนี่ยพี่น้องคะ มาไกลแล้วเด้ มันอยู่จังไหนล่ะเนาะบ่เคยงมหอยสิจ้าเทียได้อค่ะพี่น้องจ๋า เออ เอ้ยบ่มาซอยงมตื้อเอ้ย
แม่นบ่
เดี๋ยวอ้อน่าสิลงแม่น้ำกันเด้ หือ
เอาเดี๋ยวลงไปก่อน
ลงมาถ่ายเอาใกล้ๆภาพใกล้ๆจังซี่น่ะ เออมันสิอยู่น้ำก่อ นี่บ่
ลูบไปน้ำขี้ตมนะโอ้ยจะมันหากินบ่เป็นให้น้องน้องอ้อยนี่
<laughs> เอ้ยบ่สม บ่สมซื่อเนาะสิไปฮู้แต่มันอยู่น้ำจังไดบ่เคยหาหอยน้ำเลิกจักเที่ย
ดำโลด
เอ้ย นะคะเนาะ หนึ่งอันหัวบัว เย้ ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ใส่มาเบิ่งหอยน้องอ้อยดู
ว้าวหมักใหญ่เนาะ
เอาคือเว้าแต่มันแต่บัดทีนี้
เฮ้ย อยากเรื่องเวอร์ เฮาก็สิพยายามบ่กวนเซียนคม น้องอ้อยก็สิเอา มันมีอีปิงตัวโอ้ยเด็ดน้ำแล้วนะ
เนี่ย กำลังว่าสิลงน้ำ
ฮะ
กำลังว่าสิลงน้ำ
หอยน้อยหอยน้อย
มีบ่ละปิง
บ่มีดอกปลาลายปะนี่ โอ้กำลัง กำลังหูเด้อพี่น้องคะ ง่อมกันติ้งสีเลย
รูปไปมันสิซุน
อ่ะแน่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 
อาชีพเก่า
อาชีพก้าวไปเปลี่ยนตากล้องน้องตังมาถือกล้อง อืมว้านนะ
งานมื่นแท้
เนี่ย จะเอาจักโลกก็เอาแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
อาจจะโลกับพ่อละ
เอาไปปั้นเอาจักโลกพ่อละ
เบิ่งท่าทางเรา พ่อเครื่องโลบ่บุ
บ่ไปมังเลิกเนาะอันน้อยๆบ่เอา โอ้ย
เหยียบนี่ลงได้บ่วะโอ้เกือบกับบ่ได้
อยากเลิกน้ำเด่นมาโลดก็บ่ใส่เกือบยางลงมา
อยากลงน้ำอยู่ น้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
น้ำน้ำน้ำ
มีหลายอยู่หลายอยู่ เนี่ยเบิ่งกล้องเดี๋ยวเบิ่งกล้องเนี่ย ตากล้องก็ได้
โอ้ยหอยใหญ่อยู่ตัวนี้แม่
หอยใหญ่
โอ้
หอยหุ่มให้
มันสนใจดอกบัวเห็นไหมกำลังคิดอยาก
เดี๋ยวสิเก็บให้
ต้มสายบัวแกงสายบัว
โอ้ยเดี๋ยวลงเบิดตัว ไม่ได้เตรียมชุดมาว่าสิได้ลงเบิดตัววันนี้เนี่ย
มันต้องได้ลงเบิดอยู่แล้วเพราะกลมกลมหาหอยมันต้องได้กลม
รักแล้วไปว่ามันยืนคุกเข่าน้ำขางน้อง
โอ้ย นี่นี่นี่ไม้นี่ลองยกขึ้น
อืม
ยกขึ้นเบิ้งนี่ไม้สั้นอยู่นี่
เดี๋ยว
ค่อยๆยกเบิ้งดู
เศร้าไปน้ำมันนี้กัน มันนี้ห่อนมันคือสิบอยู่วู้ วู้
แต่มันอยู่มันอยู่เป็นโม
วู้น่ะ
อันลองลองยกไม้ขึ้นมาดู
อืมเต็มเต็มเต้็ม
นั่นเด ข้างล่าง
อืม อืม
น้อยๆก็อย่าเอาหลายเด้อ
เอาเอา
ข้านขัว
พอดีพอดีบ้านจวดจวด เขามีคือใครคือจังใครอีปิ่งฮะ เดี๋ยวบังกล่องนี่ ถ้าภาพมันเอวกับปั๊บภาพไปเป็นเปลี่ยนจากเล่นไหวแน่เปลี่ยนเป็นนี่แน่ นี่ป่ะนี่อืม
นั่นเด้ นั่นเลือกเอา
อืม อืม โอ้ยหอยอีหยังวะ เก็บขายมารับจ้างเก็บหอยโยชิขายไว้รุ่นมัน
เอาให้เบิ่งน้ำแน่
โอ้ลืม ตื่นเต้น
ว่าได้หลายเลยนี่
ข้าวเดียวข้าวเดียวได้อยู่ปวนน่ะโยชิพาหมาพายเรือ ชมส้มมึงนะ อืม โอ้โห พูน่ะ
อุ้ยตัวบักใหญ่เลย
พูน่ะพี่น้องเฮ
อ้
ยท่านผู้ชมุค่ะ
้ย มันซ่อนได้ว่ะ
เดี๋ยวเบิ่งให้น้ำในด้วยเทียมมีอีหยังมาไต่ ได้ดึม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 
ลองลองลองคำคำเบิ่งน้ำก่อบัวด้วยอ้อยกาเข้าไปบ่
เดี๋ยวก็นั่ง แป๊บนึงนะคะ อันนี้เป็นโบกอีหยังนี่บวกอีหยังนี่ อ่ะ ขี้ลมขี้ลม
อุ้ยนี่นี่นี่
อันเดี๋ยวท้ายเอาให้ผู้ท่านผู้ชมเบิ่งหอยน้อยอ้วนเนี่ย
นี่บุดา เอาอ้อยอีบเอา
โอ้ยใส่เสียแค่ย่างว่าลงน้ำคักๆเนาะ จะใครเอาซาเล้งมาซะมึงหาซาเล้งมาแล้ว จำว่าได้เปลี่ยนผ้า อืมเห็นไหม เปิดแล้วตากล้องวนหัวเบิ้งเดี๋ยวบ่เหลียวเบิ้งหอดกล้อง
พี่
บ่เหลียวเบิ้งหอดกล้อง ตากล้องก็ได้
ตากล้องเอาเอาแล้วแล้วแล้วอุ้ย
อืมเนาะ ว่าแต่ตัวว่าแม่นพาบักเบ็ดมาจับป่าโลด โอ้ย
กล่องทรายกับยาว่าให้กันเด้อ
เบิ้งแน่เหลียวเบิ้งกล้องแน่ตากล้อง
บางอยู่
เลือดไหล ให้มาเป็นตากล้องเหลียวเบิ้ง
จะโตนลงน้ำได้โตนแล้วได้ดิ
มืออย่าสั่นหลายมือนั่นนะย่ามบอกเฮาเด้ ใหญ่ ยันหากินเก่งนะน้องอ้อยเนาะ หากินน้ำบอนน้ำสวนเขาเจ้า
อืม
นะ
หอยจ้าหอย
อ่ะน้องอ้อยงุ้มไปเรื่อยๆกันด้วยค่ะเด้อ
โอ้ยอยากลงน้ำเด้ ได้แต่ให้กำลังใจอยู่นี่ล่ะ
ก็บ่อยากมุดเนาะ
ยังเนาะบัดทีนี้ <laughs> กองโฟม กองโฟมไหลเขาฟัง ไหลยังเร็วเลย
ไปมึงเลิกๆดอก
เลิกบ่
มันก็บ่เลิกดอกมันบ่อยากเปียก
บ่ลองข้ามเบิ่งกัน
นี่
นั่นน่ะพูดน่ะข้าวเดียวนึงอยู่หันละเอาสีส้มไปให้
เพื่อนแล้วเพื่อนมันเพื่อนลงมาเลย
<laughs> บ่ไป
งานละ
ปิวไปแล้วปิวไปแล้วหอยน้องอ้อยไปแล้ว หอยน้องอ้อยไปแล้วพูดนะ ใส่ถุงส่งไว้ก่อน บ่อยากอยากให้ได้รุ่นก่อบัวนะนะ
เดี๋ยวจะฟ้าจะฟ้าเอาก็สิบ่ได้มุดผู้ตีอ้อกอบัว
<laughs> คือบ่ลอง
ปนังยื้ออยู่สิ
คือบ่ลองมุดให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่จักบาท
ได้มุดเถอะเว้ย
มันเก่าอ่ะ
เพิ่นน่ะบ่ได้โตดได้ลง
แม่นบ่เนียนบ่
บ่ได้โตดเด้
เสียงหยังน้อน้องอ้อย
ว่าเด้อเด้อเด้อต้องต้องไป
จะย้อนอยู่ดอกเว้ย
อยู่ในอ้อมนึงน่ะ ดอกบัวไม่เอื้อยกัน
แกงใส่กันโลด
อ๋อมือบ่ถึง
มีบ่
อืมอืม อืม เออ อืม
อุ้ยดอกบัว
อืมค่ะ
เอาหอบสวยๆเบิ่งดู
<laughs> สวยไป อืม
ฮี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 ทางพี่อดบ่ได้ลงเลยเด้อ อืม อืม กล่องสั้น
ดากเปียกแล้วดากเปียกแล้ว
กล่องสั้น
กล้องก็ได้
กล่องตอนนี้ว่าไทยเอาคนแล้วเด้อ
เอาสต็อปไปก่อน เอาสต็อปไปก่อนได้ละลายกันยังเก็บอีก
โอ้ยพุ่นน่ะ อดใจบ่ไหว
เจ๊บ่ไหว อยากรู้ว่าหอยมันเป็นยังไง ต้องได้เปียกคือเก่าตัวนี้ หาที่เก่าน้องอ้อยเอ้าได้อีหลี ได้อีหลีได้อีหลี โอ้ยน้องอ้อยแล่นกายไปได้ยังไงนี่
โอ้ยจะได้ หาทัวเนาะ
อาชีพเก่า ตอนน้อยๆไปหาที่ละเสาร์อาทิตย์เลิกเรียนไป ใส่ของ เลิกเรียนไปหาหอย เล่นน้ำมาที่นี่ ตีลังกาลงน้ำ หอยเฮียเบิด ยานแม่ดา แต่ขอน้ำหมูใส่ ขอหอยน้ำหมู เป็นได้ทางพุ่นหมานบ่
มามามันเก็บใส่เก็บใส่เดี๋ยวจับหินจับอันเอียง เล่นน้ำพร้อม
ยังดอกเดี๋ยวสิบ่ทันแรงอุ้ย อุ้ย อุ้ยหัวบัว เฮ้ย หาขี้เก้าน้องไว้เลยนี่ โอ้ย แปะมากกะไดลง
กลัวของมันของมันอยู่ในอันนั้นจิตใต้สำนึก
เห็นละมัน เห็นละมันยุบยับยุบยับ
แล้วก็คือเปียกเบิดค่ะพี่น้องคะที่แรกไอ้นั่นคือราสิมาเครื่องโตเป็นยังไงเอ้ยอดบ่ได้ละบ่ อะ อดบ่ได้ติ
ขั้นแขว มึงแน่ ได้อยู่ ลงมาถึง
ได้อยู่ได้อยู่เบิ่งเบิ่งเบิ่งอาสิหันกล้องให้เบิ่งจ้า
สิบนาที อืม
ว้าน่ะได้แกงหนึงอยู่เด้พี่น้องค่ะข้าวหนึงข้าวเดียวใหญ่ใหญ่หอยอัน ในสมซื่ออยู่ค่ะเพิ่น ไปค่ะเห็ดฮะ ที่นี่ นะคะ
เดี๋ยวก่อนล่างอ่ะมาดูน้องอ้อยต่อ
ตอบกัน
โอ้
น้องอ้อยงมหอย
หอดได้แล้วน้องอ้อย ซ้ำได้แล้วขอเบิ่งแน่
อะ เอาอย่าอย่ายิ้มมากไหมล่ะ คิว
หอบ
คิว
หอบ
เอ๊เบิ่งหอยเบิ่งหอยเบิ่งหอย
แต่พอโลไป
อืมโน่นเหรอเนี่ยพูน
โอ้ โลแล้วล่ะ โลแล้วหอยกระยัอวบดีดี
อืม พูน
อืม
หาค่ะหา
เอาหาไปอีก ตอนนี้ไปนี่ละประมาณสองสามเมตรสามเมตรสี่เมตรได้อยู่
อืมได้เยอะ
ได้ประมาณโลหนึ่ง
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งว่าสิเมนูอีหยังเดี๋ยวเอาสายบัวอีก
เอาสายบัวเพิ่มอีกซ้ำเก่า
<laughs> นี่เอาก่อนนี้เอาได้ไหมเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
อ่าอ่าอ่าไปเอาอีก โอ้ยบัวเพิ่นก็
อย่าหอบตากล้องสิเนี่ยจังไดเจ้า เบาะรถจะเป็นทา
ให้นางให้นางน้ำเนี่ยเด้อ
มือมันยืนมาหอดแล้วเท้าทั้ง
ดึงเอาสายบัว แหวกไป
อ่ะ พี่น้อง
ขนาดมันเลิกสายมันก็สิยาว
ชึบ
โอ้ยฟิล
เห็นแล้ว
ฟิลลิ่ง อ่า
ไปแกงค่ะแกง แม่พี่สาวแกงให้เบิ้ง
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยอวบ สายบัวนี่ก็ก่อหนึ่ง สองก่อได้แกงหนึ่ง
นี่บอกง่ายแล้วค่ะเข้าไป
นั่นละมาเบิดโลด
อืม อ่ะอืมถอนรากถอนโคนค่ะ จักข้าเจ้าหาแบบซุ่ม จังใดเนาะ มันต้องใส่สแกนอ่ะ เข้าไปปล่อยเปียมู
อ่ะพอแล้วล่ะ พอแล้ว ถ้าบ่เอาไปตำส้มตำอีก
อืม
แต่มันก็เยอะแล้วแหละ
อ่ะขอรูปนิ่งหน่อยค่ะ
ซ้ำนั่นก็ได้แกงหนึ่งแล้ว
มาถ่ายรูปนิ่งก่อน สิคือข้าเจ้าบ่
มันมืดเด้อล่ะ
เนาะตั้งอยู่ทางพี่
ทางได้กะซามันแรง โอเคค่ะ
ไม่ถ่ายอีก ไป
มันต้องไกลๆเอาเข้ามาไกลๆดูเอาภาพใกล้ๆ
โอ้สิเจ็ดหนาก็ไม่ได้
อ่ะหอบ มืดคือเก้า มืดก็ใส่ตามมืดนี่แหละเอา
ว่าแม่นโทรศัพท์มันอันนี้ดิ อืม
บ่ แคปจากวิดีโอ
อืมว่าเป็นยังได้ไปแคบเอาตั้งผิดอ่ะ ไปกวนแก้ก้มกัน
เอาไป
เออ
นั่นน่ะตอน นากรนั่นบัวนั่นบัวจักบัวเอียงบัวถาดนี่ สิหลายอยู่เพราะบางนี้นี่วนเอาสองสามรอบแล้ว
เราก็ต้อง จริงว่าแต่ว่าไปทางคนเนาะ ว่าแม่นเอาหอยตายดิ
บ่ บ่สั่นก็ไปลงหมองซื่นหมองที่เขาสิลงที่แรก อีกรอบหนึ่ง
เขาเจ้าตกปลานี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะบัวกระด้งอย่าเข้าไปใกล้มันเด้อค่ะเด้อโผนมีแตะหนาม นี่ค่ะ น้ำ เป็นน้ำข้างใต้ มองหันบไดเศร้าเนาะนี่ค่ะบรรยากาศ อืม หาหอยค่ะหาหอยแต่เบิ่งเด้อสิมีเมนูอีหยังแน่จ้า เอ้า แล้วค่ะพี่น้องคะคืนแล้วค่ะ มาดูผลงานกันนะจ๊ะนะจ๊ะ เด้อค่ะหุ่นได้อยู่เด้ เองได้หนึ่งจ้ะ ไป เอาเอา หากันหาก่อนไงเด้อค่ะบ่เป็นบ่แม่ มีมีสาย ขอบคุณสถานที่อ่ะ อายุค่ะโอ้โอ้ ทำได้ทุลักทุเลอยากเบิดเราสิได้ไปเปียกเบิดตูปันกัน นะ เอาไปเลย เราจะย้ายสถานที่กันแล้ว มาแล้ว อ่าไปดูกันค่ะ